โดยภายในงานคณะสงฆ์เมตตานำลูกพระธัมฯชาวบูโรส บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า และอาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อทบทวนบุญที่ทำผ่านมา ทั้งยังได้อธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่อยู่ภพภูมิต่างๆ เพื่อความเป็นสุขในสัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เพื่อหวังให้บุคคลอันเป็นที่รัก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จะได้มีความสุขในสัมปรายภพ ด้วยผลบุญนี้จะทำให้ลูกหลานมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ